สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาถ่าย พริกให้ดู อันนี้พริกป่า พริกขี้หนูป่า ก็งามมีดอกแล้ว เที่ยวนี้ย่าปลูกมีดอกแล้วนะ แต่ว่า ดอกเม็ดจะเน่าอีกหรือเปล่าไม่รู้ ก็งามอยู่เนี่ย งามมาก แล้วก็มีใบกะเพราไม่ค่อยงามเท่าไหร่อันนี้ ต้นนี้ไม่ค่อยงาม แต่ออก ดอกแล้ว และอันนี้ก็พริกขี้หนูเหมือนกัน พริกขี้หนู แต่ นี่ออกเม็ดแล้ว ออกเม็ดและออกดอก แต่ ไม่รู้ว่า เม็ดจะเน่าอีกหรือเปล่า จะดูผลงานว่าเม็ดจะเน่าอีกหรือเปล่า และอันนี้ก็เป็น พริกขี้หนูเหมือนกันพริกขี้หนูป่า แต่ใบเหลืองไม่งาม นี่แถวนี้ไม่งาม ต้นนี้ก็เพิ่งจะออกดอกหลอมแหลม พริกขี้หนูเหมือนกัน แต่เราจะดูผลงานว่าออกเม็ดมาแล้วเราจะได้กินไหม เขาจะเน่าไหม ย่าก็จะดูผลงานอันเนี้ย อันนี้มาถ่ายพริกขี้หนู วันนี้ย่าก็มาถ่ายมะขามหวาน ที่ย่าปลูกไว้คราวนานแล้วนู้นเลยนานแล้วอะ นี่ขึ้นนะงามแล้วนะ งามเลยอะงามเลย แต่ย่า กินมะขามแล้วมันหวานมากอะย่าก็เอาเม็ดมา ปลูกเนี่ยเดี๋ยวย่าจะลองชิมใบดูซิว่าใบเขาเปรี้ยวหรือใบเขาจะหวาน ย่าจะลองที่เนี่ย อันนี้อ่อนเนี่ย ย่าจะลองเด็ดเอามาชิมเนี่ย ว่าเป็นยังไง นี่ ย่าจะลองชิมซิว่าหวานหรือเปรี้ยวเนี่ย เปรี้ยวนะแต่เปรี้ยวไม่เยอะ เปรี้ยวไม่เยอะ เปรี้ยวน้อยๆ เปรี้ยวกำลังอร่อย ถ้าผัดไอ้ทำแกง ทำกับแกงกับปลาเค็มคงจะอร่อยนะเนี่ย อันนี้ก็ไงเนี่ย อ่อนด้วย อันนี้อ่อนด้วย กินอร่อยด้วย ตาย เอาอีกยอดหนึ่ง ยอดกินอร่อยด้วยนะ ย่าว่าเขาไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่หรอก ย่าว่าจะเอาไปโดนแดดอยู่ เนี่ย เดี๋ยวย่าจะลองกินอีก อร่อยด้วย น้อยเปรี้ยวเยอะอ่ะ กำลังดีอ่ะ เหมือนเรากินของเปรี้ยวๆนิดๆอ่ะ อมเปรี้ยวอมหวานอ่ะ อร่อยด้วย ย่าต้องเอาออกไปให้โดนแดดมั่งแล้วเนี่ย สวยเลยอ่ะ ตะกร้า ย่าก็เอาไว้กินใบได้ ถ้าเราตัดเดี๋ยวเขาก็แตกใบอ่อนใหม่ เดี๋ยวย่าจะตกแต่งหน่อย ตกแต่งให้แบบมะขามหวานเนี่ยให้เขาสวยเป็นพุ่มให้ออก ใบอ่อนเยอะๆย่าก็เอามาให้ชมมะขามหวานที่ย่าปลูกไว้นานแล้วผลงานย่า นี่ก็เป็นผักชีใหญ่ขึ้นช่าย ฝนตกลงมาเขางามมากเลย ย่ากินไม่ทันเลยอะเยอะเยอะ ขึ้นช่ายมีเยอะ นี่งาม เที่ยวนี้ ย่าก็ มา อัปเดตให้ดูขึ้นช่ายของย่า งามมีหลายกระป๋องเนี่ยเยอะมีหลายกระป๋อง เนี่ยเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็น ว่าน ฝักมรกตที่ย่าปลูกไว้คราวนู้นน่ะไม่เหี่ยวเลยอ่ะปักเป็นหมดเลยเนี่ยไม่เหี่ยวเลย มาอัปเดตว่าเขาไม่เหี่ยวเลยเนี่ย เห็นไหมงามใบเขียวไม่มีใบแดงไม่มีอะไรเลยที่ย่าเพาะไว้คราวที่แล้วนู้นคลิปสองคลิปประมาณ 3-4 คลิปนี่แหละ ย่า ก็ มาอัปเดตให้ดู อันนี้ก็เป็นว่าน กวนอิมพันมือที่ย่าเพาะไว้คราวก่อนนู้นเหมือนกัน ก็เขียวไม่โทรมเลยไม่ใบแดงไม่อะไรก็เขียวอยู่ตลอดเวลาก็เป็น ก็งามเหมือนกัน ย่ากวนอิมพันมือย่าก็มาอัปเดต ปลูกไว้สิริมงคลแขวนไว้หน้าบ้านเนี่ย สิริมงคลเนี่ยก็สวยเลยพร้อมกับ ว่าน มรกตเนี่ย ฝักมรกตกับว่านพันมือเนี่ยย่าเอาไว้ใกล้ๆกันเลยเนี่ย เขาก็สวยนะเนี่ย ใบสวย แต่ย่าก็หักเอาแช่น้ำไว้อีก ย่า ก็นี่อันนี้ย่าหักไว้จากต้นใหญ่ หักแช่น้ำไว้เนี่ยมันสูงไงย่าก็เลยหักแช่น้ำไว้ ยังรากยังไม่ออกเลยเนี่ย รากยังไม่ออกเลยแช่ใส่แก้วไว้เงี้ย เนี่ย ย่าก็ หักแช่ไว้ว่า เดี๋ยวพอรากออกแล้วย่าก็จะลงกระถางก็สวยเนี่ยกวนอิมพันมือจากต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งสูงเกินอ่ะย่าก็เลยหักเอามา แช่น้ำว่าจะขยายพันธุ์แต่แช่เขาออกรากก่อนถ้าเราปลูกยังไม่ออกรากเดี๋ยวเขาจะไม่รอดไง กวนอิมพันมือชื่อเขาดีไง ย่าก็เลยว่าปลูกเขาไว้สวยๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นตะไคร้ย่าปักชำไว้ ย่าตัดโคนเขาแล้วก็ปักชำไว้ เอาก้าน เอาโคนไว้อย่างเดียวแล้วก้านย่าก็หั่นใส่ตู้เย็นไว้ ลูกสะใภ้ก็ซื้อมาไง เขาซื้อมาแล้วย่าก็เลย เอาโคนปักชำ เขาก็ขึ้นรากสวยด้วยเนี่ย ย่า นี่กระถางใบนี้ นี่ขึ้นรากสวยเลยเนี่ย นี่ออกราก เพราะกระถางใบนี้ไม่ต้องเอาน้ำใส่มันก็ นั่นเลยเนี่ย นี่รากสวย อันนี้ออกทะลุแล้ว รากทะลุมาแล้ว ย่าก็ว่าพอขึ้นสวย ย่าก็เลย ปักมันไว้ เดี๋ยวจะลงตะกร้าอีก เพราะว่าปลูกครั้งที่แล้วอ่ะ มันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะแมวเขาก็ขึ้นไปถอนไปกินใบอ่ะ พอใบขึ้นมา แมวก็ขึ้นไปกินใบปลูกไว้เผื่อแมวมั่ง เพราะแมวเขาก็อยากจะกินตะไคร้ ไม่รู้เขาเป็นอะไรเขาไม่สบายนั่นแหละ แมวชอบกินตะไคร้ พอหญ้า พอมีนั่นหน่อยก็เราต้องปลูกไว้เยอะให้แมวกินบ้าง แล้วก็เราก็กินบ้างเงี้ย อัน <laughs> ต้องเอาไว้สูงๆก็รอดจากแมวแล้วก็กิน แต่ต้องปลูกบ่อยๆอ่ะ เพราะว่าแมวเขากินใบ พอกินพอถอนนะใบมันก็แบบรากเขาก็ขยับ วันนี้เขาก็จะไม่รอด เขาก็จะตายไง แต่ทำบุญอันไหนที่จะให้แมวกินเราก็ปลูกวางไว้ต่ำๆ เพราะกินแล้วสงสัยแมวไม่สบาย พอกินแล้วเขาก็หายไง เพราะวางต่ำ ครั้งที่แล้วย่าวางต่ำ ย่าปลูกตะกร้าไง ไม่ได้วางสูง เขาก็กิน เหลือไม่กี่ต้นแล้ว จะรอดหรือเปล่าไม่รู้เลย นี่จะต้องปลูกใหม่อีกแล้วล่ะ แล้วต้องปลูกตะไคร้ใหม่ ต้องปลูกให้เยอะ เดี๋ยวนี้ต้องปลูกให้หลายตะกร้า เผื่อแมวด้วยไง แมวเขากินใบตะไคร้ วันนี้ย่าก็ มาอัปเดตตะไคร้ อัปเดตสวนผักต่างๆที่ย่าปลูกไว้ว่าอัปเดตว่าผลงานเป็นยังไงบ้าง แต่ตะไคร้เนี่ยงามนะ ทำไว้งาม สองไอ้นั่นเลย นี่ซื้อมาจาก Lazada กระป๋องละ100เนี่ย แพงอยู่แต่ชำของดีมากเลยอะชำพวกใบอะไรต่ออะไรแบบให้รากออกเนี่ยชำตะไคร้ชำต้นไม้ที่แบบต้องแช่น้ำอะ โหระพาละเพอแต่โหระพาย่าไม่ค่อยได้ชำหรอกเพราะย่าปักเลยเขาก็เป็น แต่ตะไคร้ปักเลยก็จะไม่ค่อยเป็นไงต้องมาชำออกรากก่อน อันนี้วันนี้ย่าคงจะมีแค่นี้เลยจ้ะสวัสดีจ้ะ